ก่อนอื่นต้องมากล่าวสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับชาวขอบสนามทุกท่านนะครับ ปีใหม่นี้ขอให้ท่านสุขสมหวังมีความสุขกับทีมชาติไทยและสโมสรที่ทุกท่านเชียร์และก็ขอขอบพระคุณที่ยังติดตามขอบสนามบอลไทยของเรา เราจะพัฒนาผลงานในเพจของเราให้ดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา และก็คาดหวังว่าทุกท่านจะติดตามเราต่อไปนะครับพูดถึงฟุตบอลไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอกจากเรื่องของโปรแกรมแข่งขันรายการต่างๆ เรื่องของตลาดซื้อขายที่กำลังคึกคักหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับที่ถือเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดและมันจะส่งผลต่ออนาคตและทิศทางของวงการฟุตบอลไทยของเราต่อไปอีกสี่ปีข้างหน้านั่นคือนายกสมาคมฟุตบอลซึ่งวาระของนายกสมาคมฟุตบอลคนปัจจุบันอย่างพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงจะหมดลงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งขณะเดียวกันทางสมาคมฟุตบอลได้กำหนดวันเลือกตั้งนายกคนใหม่ในวันเดียวกันนั้นเลยเพื่อจะให้การทำงานสภากรรมการชุดใหม่ได้ราบเรียบและต่อเนื่องเพราะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั้นฟุตบอลลีกของเราก็จะเริ่มเปิดซีซั่น สองพันยี่สิบ หากยังไม่ได้สภากรรมการชุดใหม่ทางสมาคมฟุตบอลไทยก็มองว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องการเบิกจ่ายงบต่างๆตามข่าวที่ออกมาดังนั้นการประชุมใหญ่ของสมาคมกีฬาฟุตบอลไทยเพื่อเลือกตั้งนายกคนใหม่นี้จะมีขึ้นวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ถ้าหากนับจากวันนี้นะครับก็เหลือเวลาอีกประมาณ สี่สิบสอง วันหรือเดือนเศษๆแต่เท่าที่ดูจากข่าวที่ออกมาและสถานการณ์ปัจจุบันวันนี้ก็เหมือนกับว่าทางสภากรรมการชุดเก่ามั่นใจว่าจะได้กลับมาบริหารงานเหมือนเดิมเช่นเดียวกับที่ยังไม่เห็นใครประกาศตัวเองออกมาว่าจะลงชิงเก้าอี้กับบิ๊กออสในขณะเดียวกันท่านนายกบิ๊กออสเองก็ยังไม่มีการยืนยันด้วยว่าจะลงชิงเพื่อรักษาเก้าอี้ของตัวเองอีกสมัยหรือไม่ซึ่งความเห็นส่วนตัวของขอบสนามนะครับก็มั่นใจแล้วว่าท่านลงสมัครแน่นอนประเด็นก็อยู่ที่ว่าหากไม่มีใครลงสมัครชิงเก้าอี้นายกสมาคมฟุตบอลครั้งนี้เพิ่มมันก็น่าจะเป็นคนเก่าที่นอนมาแต่ถึงแม้จะมีใครประกาศตัวออกมาสู้ดูแล้วก็ยังสู้ยากอยู่ดีซึ่งตรงจุดนี้ทางฝั่งตรงข้ามก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะเคลื่อนไหวหรือเดินเกมอย่างไรในเรื่องนี้ส่วนกระแสแฟนบอลตอนนี้ก็รู้กันอยู่แล้วว่ามีความคิดเห็นอย่างไรอันนี้ต้องละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับเดี๋ยวท่านโทรมาด่าผมซึ่งตรงจุดนี้หลังจากนี้เรื่องของการเลือกตั้งก็คาดว่าจะมีความชัดเจนออกมามากขึ้นจากทางฝั่งของสมาคมฟุตบอลและตามด้วยผู้ท้าชิงซึ่งเราก็คงต้องเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดแต่อย่างไรก็ตามนะครับคงไม่ต้องคิดอะไรมากในความคิดของผมฟันธงไปเลยว่าท่านนายกคนเก่าจะได้ดำรงตำแหน่งต่อไปอีกสี่ปีแน่นอนซึ่งก็ไม่แน่ว่าสิ่งที่ท่านสร้างและริเริ่มทำไว้เมื่อสี่ปีที่ผ่านมามันอาจจะเห็นผลในสี่ปีหลังจากนี้ก็เป็นได้จะอย่างไรก็ตามต่อไปแล้วกันนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านอีกครั้งนะครับผมและนี่คือขอบสนามบอลไทยหากดูแลชอบใจโปรดกดหัวใจให้เราด้วยนะครับ สนับสนุนโดยตุ่มตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ